ครับพี่น้องมื้อนี้มาตลาดผลไม้เขาดินครับ ตลาดทุเรียนบักเงาะนะ โอ้หลายอย่างครับพี่น้องพี่น้อง ทุเรียนเป็นเข่งเลยครับพี่น้อง วันอาศุกร์ครับเขาจะเอามาไว้ให้ไปบ่มบ่มขาย เขาจะว่าขายเป็นหน่วยได้อยู่นี่ ยายหนิงมาหาบัก ทุเรียนกินครับ เงาะครับพี่น้อง บักนัดก็มีโอ้คนหลายครับรถมารับไปขาย
ขายแบบเป็นลูกไหมจ๊ะ
ขายจ้าแต่ขายหน้าร้านร้อยร้อยสี่นะจ๊ะ
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้หมอนทองจ้ะ อันนี้ก็มีชนิด สุกหัวสุก อ่าขายส่งยี่สิบหกจ้า
ครับพี่น้อง
เนี่ยดูเนี่ยเพิ่งลงเนี่ยลงไว้ยี่สิบสี่ เอาสองบาทขอสองบาท
เอาถุงเออมาลงมาลง
เออหน่วยใหญ่ครับน้องพี่น้องคนละยายหนิง สิเมามาเชงบ่ยาย <laughs> สิเมามาเชงหน่วยบักใหญ่เลยพี่น้อง
หมอนทองหมอนทอง
โอ้ขึ้นหน่วยใหญ่หน่วยมันหน่วยละห้าร้อยหกร้อยติ อ๋อหนักบ่
โหลน้ำหนัก
โอเคครับ งามครับ เดี๋ยวนวลครับ
สวยงามสวยงาม
โอ้นี่พ่อค้าบ่เนี่ย
ห้าร้อย
<laughs> สวัสดีครับ พี่น้อง
ขอกันอีกแล้ว
อาปลาเคน <laughs> ทุเรียนพี่น้อง
สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องไกลๆ
ซื้อมา ซื้อมาจากทางบ้านแซลมอนพุ่นล่ะหน่วยหนึ่ง
จะมากินทุเรียนนะจ๊ะ
แล้วให้ให้แม่ค้าเขาจะจีดไว้ให้แล้วเรียบร้อย
บัตรอันซื้อมาแล้วอัน ทหารหญิงอยู่นี่เพิ่นบอกว่าอยู่สวนเพิ่น
อืม
<laughs> โลละแปดสิบ
สวนเราอยู่อันหม่อง
ใกล้ๆอัน
ตลาด
สวนสามสลึงติ
เนี่ยสองสองสลึง
สองสลึงสามสลึงส่วนนี้นี่ว่า
สองสลึง
เดี๋ยวเอาไม้พี่น้องแก้แค้นไม้
อืม
ค่อยเอามีดเนี้ยออกมา
แต่ว่า เอามา ให้กินด้วยที่หาหน่อยคนนี้ข้างนอก อืมสิว่าเป็นปลาแดกแบบติพี่น้อง
มาจ้ะ
อืม น้องบีแล้วมีอีกผู้หนึ่งข้างใต้
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
มันด้วยพี่น้อง เออ
บีอยู่ซ้าย
มีบ่
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเหรอ พี่น้อง
มาจ้ะ ผู้เรื่องแกะผู้เรื่องกิน
นั่นดิ หาตัวแล้วนั่นเดี๋ยวมีอยู่เดี๋ยว
<laughs> อืมสับพี่น้อง หมอนทอง
อืม
ร้อยสามสิบ อืมมันเดียว
อืม
ลูกใหญ่อยู่ด้วยจ้ะพี่น้อง
หน่วยใหญ่อยู่
สองโลสามโล
นี่ อืม พูดนะ
อืม
เนาะ
สะอ่อน สะอ่อนสะอ่อน
สวยงาม อันนี้ถือว่าได้กินแซ่บอันงวดก้อนนี่แซ่บป่ะก็
คิดฮอดผู้อยู่บ้านเด้เนาะ เพิ่นคือสิได้กินอยู่หรอก ลูกสาวเพิ่นอยู่อยู่ พ่อสุรพล บุ๋ย
น่า
แซ่บแท้เนาะบัดนี้เนาะ
เนาะ
เดี๋ยวเราจับให้พี่น้องมึงก่อน
จับดีๆมันสิ
แถมแถ
เบย
ม
อ่ะอ่ะ ไม่เห็นปากเออสวย
แต่ว่าอันนี้จองแล้ว
ไม่สแคปหน้าจอไว้ให้ พี่น้องเอาเอาไหมเอาไหม
จอง จองแล้วจองแล้วห้ามกินน้ำนี่ไงเนี่ย
โอ๊ยสแคปอะไร
แทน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  ยั่วยั่วพี่น้องเอ๋ย เอ้ยเนาะพี่น้องอยู่ทางต่างประเทศมาเด้อจ้ะ
ก็เป็นอย่างแหนเปียกได้ปะ
พี่อ้อยเพื่อนสูเอ้ยพี่โมคนสวย
อืม
พี่น้องอยู่ทาง สหรัฐอเมริกา
มันติดเปียกด้วยแหนเปียก
กินมันต้องเงยขึ้น
แหงนหน้าขึ้น มันแม่นนี่ก็
เงย
เงยหน้าขึ้น อะไรคือเงย ไอ้อีกเปียก
แก๊สเบิดพอดี <laughs> ผู้กองที่อยากอ่ะ
พอ
พอ
บอกครับไข่เจียว
เราสิทอดไข่ไข่เหลือพี่น้องแต่แก๊สเบิด
อืม เพีย
เพียคุณเด้อ
เพียเพีย
อันนี้ยกให้
<laughs> นะ
ยกให้
ให้กินอันนี้เจ
จ้ะ
เพีย
เบิดไปบ่จัง
นะ
เบิดไป
เมื่อไรดินี่เท่านี้ละ
ฮะ
เออ <laughs> มีจะเปียกมาบอกอันทุเรียนอยู่เลย
พี่น้องเลย ได้สามภู ไม่เป็นไรกินคนละภูเนาะพี่น้องเลย มาเด้อมาเด้อจ้า แสบหัวน้ำกัน
สดๆมันกับหนังมันเปียกเนาะ คันถ้าเจ้าบ่ร่วมเปียกก็สิใครอยู่
อืม
เหี่ยเตะ
ผมจะเหี่ยแต่เชื่อ
เหี่ยแต่เสีย
เรื่องนี้ทำไมปูน้อยจัง
กินหน่อย บางทีกินแล้วได้เมื่อวานเนี่ยได้กินเต็มอิ่มแล้ว
เทื่อแรกกินไปหันไม่ประทับใจเท่าไหร่ เทื่อนี้เนี่ยพี่น้อง แซ่บแฮง
ดูข้างนอกเขาจะออกมาตรงแบบ หาหน่วยแล้วไหนเปิดปอกเลย
คิดว่าของฟรีก็คือได้กินเองหมดแล้ว เพิ่นเอามาจากสวนเพิ่นพี่น้อง เมื่อวานนี่ไปผัดบ่สบกัน
เอาว่าอยู่สวนเล่า
ออกมาแล้วเราก็โทรบอก แปดสิบบาทว่าซั่นปะติโท
ให้แต่อัน เด็กน้อยอันซุมมันเขาเจ้าตัดจักแปดสิบบาทครับโลละแปดสิบบาท แล้วก็มาให้ กินอยู่ดอก แต่ว่ามันยังไม่สุก
เอาให้หมดนะจ๊ะ
ยังไม่สุกดี อืม
มันหวานนุ่ม
อันนี้อีหยังครับ
ละลายในลิ้นหมอนทองจ้ะแซ่บ
นี่หมอนทองอันนั้นแซ่บหมอนทองชะนี่
ช่วงนี้ก็แซ่บแต่ว่าอย่าให้มันเละหลาย
อืม
มันกินหมอนทองประมาณนี้แหละ
มันมีอีหยังอีกฮะ
กรอบนอกนุ่มใน ละลายในลิ้นแซ่บ
อันน้อยหน่อยๆมันเขาจะเอิ้นหยังก็
กระจิบดิทุเรียนกระจิบ พระเจ้าขายในเพจ
ในมันเนี่ยเอาไปต้มสิ ต้มกินที่ในบักมีเนี่ยวะ
หมกกิน ในบอกงอยยายหนิงเคยหมกกินเลยเดียว มันเงื่อน
โอ้ในบักเงาะ
รสชาติแซ่บ
อืมผู้ ผู้เพิ่นบ่กินเพิ่นก็ว่าเหม็นเหม็นเด้นี่
ผู้ลางคนในหากแตก
แต่
เป่ากับสาธุเนาะพี่น้อง
ยัง ยังสิบ่ซ้ำเหม็นดอกก็กินในรถนี่เหม็นอย่างคัก
มาเด้อมาเด้อ
เปียกมันนี่หมออันขาวๆนี่น่าสิอันเอาไปหมกกินได้เนาะ
ปาดแกงส้ม
เออเนาะ เห็นไหมครับผมเนี่ยมันอ่อนๆนี่เห็นไหมอืม
เอาอยู่บ่
อืมบ่
ยายหนิงเจียวให้
อืมส่ำนี้พอแล้ว
ถ้าไม่เอา ยกกินยกกินพี่น้องเลย
กินร้าน เอเรีย
<laughs>
เอามาบังหน้าไว้เลยเนี่ย
แซ่บบ่แซ่บพี่น้อง
เอามาบังหน้าไว้
โอ้ยอัน อย่าเฮ็ดบาปเด้อว่าซั่นพี่น้องอยู่ทางต่างประเทศ <laughs> มาเด้อมาเด้อจ้ะ
เดี๋ยวให้เขาเปิด สวนกัน
บุฟเฟ่ต์เนาะ
บุฟเฟ่ต์กันแล้วสิ
พับไป
ไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวสิ
พับไป
ไปไปจะไปกินสองหัวหัวละสี่สิบ หัวละสี่ร้อยสองหัวแปดร้อย
เอาคนเดียวเบิ่งหน้ายายหนิงเอา
บ่สิ สองหัวหัวละแปดร้อยเอ้ยหัวละสี่ร้อยแปดร้อยกินให้คุ้มได้แปดร้อย สี่ร้อยหัวสี่ร้อยนี่ต้องกินให้ได้
ถ้าหัวละแปดร้อยปานนั้นยายหนิงซื้อข้างนอกมากิน
บ่แม่นสองคน
เจ้คนละซีจ้ะ
อืมคนละสี่ร้อย คนละสี่ร้อยเท่ากัน ต้องให้กินตกคนละสองหน่วย ก็สิสองหน่วยนี่ถือว่าปกติคันกินสามหน่วยก็สิได้กำไร กินจักสามสี่หน่วยไปเลย
หน่วยนี่สองร้อยหกสิบพี่น้อง
เออสองร้อยเห็นป่ะจะต้องกินให้ ซ้ำหน่วยนี่อันสองหน่วย
แต่ว่าเอาเต็มที่ สองสามภูสไปทองอย่างหนึ่ง แต่ว่า ถ้าเขากินแล้ว ท้องเขายุบแม่พี่น้อง มันก็ ใส่เวลาห่างจากน้อยเนาะร้อยหิว ก็สิกินได้อยู่
เจ้าบักทุเรียนนี่เขาคำนวณไว้แล้ว ตั้งแต่เขาประกาศเปิด หัวละสี่ร้อยดอกเขาคำนวณไว้แล้วว่าคนหนึ่งอ่ะ
เนาะจ้ะ มันสิกินได้ประมาณนี้เขาเจ้าคุมอยู่แล้ว
คนหนึ่งเต็มที่ไม่เกิดกินบ่ได้เกินสองหน่วยเท่านั้น
แล้วอีกอย่างถ้าเขาเจ้ามีสวนเองคือจังเงินของทหารอยู่นี่เนาะ เพิ่นสิคุ้มพี่น้องปกติแปดสิบเก้าสิบร้อย เอามาขายร้อยสี่สิบเอาได้กำไรโลละหกสิบบาท
นะ
หรือมันยายหนิงเสี่ยวมาเปิดดากขายเนาะ
คืออยู่เนาะรับมาเปิดดาขายสิ
เนาะ จ้ะ สิไปถามเพิ่นเบิ่งอยู่
กินเกินนี่กินเกินสองหน่วยไว้ดอกมันห่อนใน
ลงทุนจากหมื่นพี่น้อง
ได้ไปหาหมอเท่าไหร่กินไร
กินไรก็ปาก
บ่ดี
เนาะจ้ะกินน้ำก็จะไม่แซ่บเอาใส่ถุงนะ
นะ นี่ครับเอาพี่น้อง เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยลงวังสะพุงเรียบร้อย
อืมนี่ก็มันก็แซ่บอ่ะ
อย่างนี้เลยพี่น้องเอ๋ย แซ่บจ้ะ
อืมเอาแซ่บแซ่บใช่ครับ
โอ้ย ตัวกัน <laughs>
เนาะ
เด็กน้อยตัวผู้เฒ่าพี่น้องเอ๋ย
ไปพี่น้อง หมดแล้ว ลาพี่ลาน้องไปแล้ว
อร่อย แซ่บหวานจ้ะ
เดี๋ยวงวดรุ่นกว่าสิพาไปบุก
อันแต่ผู้เพิ่นกินบ่ได้ก็ขอโทษขออภัยเด้อโอ้ยแม่ตายบ่เบิดซาดว่าซั่น เหม็นอีหลีกินบ่ได้ดอกว่าซั่น กะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะจ้ะมัน แล้วแต่ความมัก ก็คือจังเขากินข้าวกินน้ำนี่ล่ะของบางอย่างก็เพิ่นก็บ่มักกินบ่ได้คือจังพ่อยายหนิงชะอมนะจ๊ะบ๊ายบายอย่างเดียว กินไม่ได้แล้วบ่มัก ขอบคุณเด้อจ้ะขอบคุณที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามสองช่องของเรานะคะกบเมืองศรี ยายหนิงพาชิมพ่อหน้าเป็นกินพี่น้องกินคักกินแน่ เหนียงคอนะจ๊ะแล้วก็หน้าก็เริ่มออก
เอ้านี่หน่วยหนึ่ง
เอามากินไหม
<laughs>
ถามว่าตอนนี้ถ้ากินอีกสักภูจะได้ไหมถ้ามีในนี้ยายหนิงก็สิกินได้อยู่พี่น้อง จังไหนจังไหนก็ฝากไว้เนาะจ้าเนาะ
แล้วเขาต้องพาไปว่างเลย เขาจับสีงานมาจับปั๊บเลยเนาะ
สำหรับคลิปนะคะถือใจแน่บ่ถือใจแน่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะแต่ทำด้วยใจทำไปมีความสุขให้พี่ให้น้องติดตามรอดูคลิปต่อไปนะคะ
อืม ครับผม
อิ่มแล้วไปแล้วนะคะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ